เหรียญพ่อขุนรามคำแหงมหาราช รุ่นแรก เนื้อทองคำ น้ำหนัก 14.27 กรัม ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัย ในปี 2510 เหรียญพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เนื้อทองคำ รุ่นแรก สร้างน้อย หายาก หลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสก เหรียญพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เนื้อทองคำ สร้างเพียง 109 องค์ หายากมากๆ องค์นี้สภาพสวยมาก พิธีมหาพุทธาภิเษกใหญ่ ณ พระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นประธานในพิธี ทรงเจิมเทียนมหามงคลและเทียนชัย เหรียญนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงโปรดเกล้าสร้างเฉลิมพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และทรงพระราชทานนามย่อ ภปร. ด้านหลัง และมีพระปรมาภิไธยย่อ ภปร. อยู่ด้านบนแท่นศิลาจารึก พระดีพิธีใหญ่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีปลุกเสก พร้อมพระเกจิคณาจารย์สุโขทัยหลายรูป พิธีหลวง พิธีพุทธาภิเษกใหญ่ ณ วัดสุทัศน์เทพวราราม เหรียญพ่อขุนรามคำแหงมหาราช นับเป็นเหรียญรุ่นแรก มีสามเนื้อ คือ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อทองแดง พิธีพุทธาภิเษกสองวาระใหญ่ ครั้งแรก ณ วัดสุทัศน์เทพวราราม และครั้งที่สองที่จังหวัดสุโขทัย มีพระเกจิคณาจารย์เข้าร่วมในพิธีมากมาย อาทิเช่น หลวงพ่อปี้ หลวงพ่อครูบาวัง หลวงพ่อวิบูลย์ เป็นต้น เหรียญพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เหรียญนี้เป็นรุ่นแรก เนื้อทองคำ สร้างน้อย หายากมาก เหรียญนี้เป็นหนึ่งใน 109 เหรียญ เหรียญสวยสมบูรณ์ ห่วงทองเดิมๆ อยู่ครบ พุทธคุณสูงทุกด้าน บูชาเป็นสิริมงคลอย่างมากนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ